กำลังบันทึกการประชุมนี้อยู่
โอ้ยเดี๋ยวหนูเปิดเสียงก่อนสวัสดีใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อืม
วันนี้ก็เป็นวันที่ดี นะเป็นวันอัศจรรย์คือยังไง
อืม
ตอนแรกก็ตั้งใจคือแค่ร่วมปล่อยโค ครับ
อืม
แต่พอไปมาเนี่ย ปัจจัยเหลือเยอะนะครับพอเหลือเยอะเราก็จะมาจัดสรรบุญกัน ก็ต้อง
เล็กเล็ก
อนุโมทนาบุญก่อนนะครับกับครอบครัวจำมานะครับเพราะว่าครอบครัวนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
ต้นบุญนะครับที่ทำให้เราได้มีการปล่อยกัน
อือฮึ
เพราะครอบครัวนี้ท่านมีปณิธานคืออยากจะปล่อยงู ท่านก็เลยมาถามผมว่าจะหาที่ปล่อยยังไงยังไงผมก็แนะนำไปนะครับก็ที่เป็นท่านนะครับ แล้วก็มีแฟนเพจหมอพิมพ์
อืม หมู หมู
ตรงนี้ก็ขาดไม่ได้เลย
พิมพ์ถามไปได้เสียงชัดไหม
เป็นนักเรียนเก่าครับสมัยที่อยู่วัดลาดนะครับ
ในห้องเสียงชัดไหม
ก็แนะนำกันมาอะไรนี้กันมาก็มาอย่างเซอร์ไพรส์ที่วัดกิ่วลมนะครับก็ร่วมบุญกันมาและที่สำคัญเลยคณะนักเรียน ครูมายิกครับขอบคุณนะครับคณะทุกท่านนะครับ
สาธุค่ะ
ปัจจัยนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็ค่อนข้างจะ ยอดตอนนี้ก็อยู่ที่ ก่อนนะ
พัน
132,700 กว่าบาท
3,900ด้วยสอง
3,900 แล้วครับเนี่ยโอ้โห
3,900
133,900 ครับ
สาธุ
แนะนำ
อ่ะ อ้อ พี่ยารัตน์อืม
ครับ ก็ที่
อ่ะ
บางจานะครับ
มาริกา
และปัจจัยในการที่แบบว่าต้องคุณปล่อยโคเนี่ยนะครับก็จะมีหนึ่งที่ว่าจะทำอีกประมาณสัก
หมู อ่ะ
หนึ่งคือปล่อยโคก่อน แล้ววันนี้คือปล่อยปลา แล้วก็โรงพยาบาลสงฆ์
บาย
โรงพยาบาลรามา
พิมพ์ถาม
สร้างอาคารที่พักสงฆ์นะครับแล้วก็วันนี้ก็มี รู้สึกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับบุญนี้ที่เรายังขาดหายไปเราควรทำก็คือ
ถามเขาจะคงจะเสียงชัดไหม
เด็กพิการ
แล้วดูด้วย
ก็จะแจกกับสังคมนะครับที่ ให้สวยงามนะครับแต่ว่าในเรื่องเกี่ยวกับตั้งใจว่าทอดพระป่าสร้างอาคารที่พักสงฆ์ก็จะเป็นวันที่ 29 เดือนนี้ครับเราก็จะเป็นเจ้าภาพกันนะครับ ก็คือก็จะมีอยู่วัน ก็จะมีเจ้าภาพกันหมดแล้วนะครับเหลืออยู่วันเดียวที่เป็นวันที่เสริมขึ้นมาคือวันที่ 9 ใครมีเวลาก็ไปร่วมกันเนาะวัดอยู่ลมนะครับเพราะอะไรเพราะว่าการสร้างอาคารที่พักสงฆ์
ดูจะได้รู้ว่าเสียงชัดไหม
ผมก็กรองวัดมาหลายวัดเลยนะครับก็
ยังไม่ได้รู้พิมพ์ครับ นี่
เจอวัดนี้วัดหนึ่งนะครับที่สร้างคน สร้างคนสร้างพระ สร้างคนให้ รู้จักเขาเรียกว่าทานศีลภาวนา ก็มีการสวดมนต์นั่งสมาธิเวียนเทียนนะครับก็ ที่รอบพระเจดีย์อย่างเงี้ยนะครับก็ตอนนี้ก็คือ4,400 คืนแล้วนะครับ ที่เคยไปด้วยนะเป็นไงที่
เขาอยู่ตรงนี้
ดีค่ะ
อาจารย์
ต้องคนอื่น
ก็เป็นช่วง ว่าที่มีโอกาสเนี่ยชวนกันไป
ใช่แล้วไปฟัง
นั่น
ครับ
ไกลๆ
นะครับดีนะเพราะว่าการที่วัดเนี่ย จะ
ไปฟังไกลๆ
ให้ชาวบ้านมาสวดมนต์มานั่งสมาธิเป็นเรื่องยากวัดนี้ทำได้
อากาศดีด้วย
อากาศดีด้วยนะครับอาหารอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ที่พักดีไหม
ดีค่ะ
เจ้าอาวาสดีไหม
ดีค่ะแล้วก็คนแก่หรือผู้สูงอายุเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะคะเพราะว่าทางที่ลงทุกอย่างคือสะดวกสบายมากพาแม่พาป้าไป3 คนนี่200 กว่าปีอะค่ะ
โอ้แล้วแม่คุณป้าชอบไหม
ชอบคนอยากจะไป
โอ้เนอะถ้าเกิดมีโอกาสนะครับวันที่9นะครับเราก็ไปกันนะวันนี้เราก็เริ่มกันมาพัฒนาตามมา
อืม อืม เดินไป อ่ะ อาจจะเดี๋ยว
นี่ก็จะเป็นเรือเรือ
หนูไปดักหนูไปดัก อืม
ของเรือนะครับเรือเจ้าพระยาสมัยนี้แบบเป็นแอร์แล้วนะนะเขาเรียกบรรยากาศแดดเลยนะครับ
อืม
50 กว่ากิโล60นะ
ค่ะ
มีแบบ ปลาดุก ปลาไหลมาแต่วันนี้ปลาใน วันนี้ไม่มีนะครับเพราะว่า
อาจารย์ อาจารย์ต้องเข้ามีดแล้วอาจารย์เปิดไมค์อาจารย์เพราะเดี๋ยวมันจะไกลเวลาปล่อยปลามันจะไกลอาจารย์ต้องเข้ามีดแล้วอาจารย์พูดไมค์อาจารย์
แล้วมันเฮ้ยเราได้เสียงกันไหมเนี่ย
หนู คือเราอะได้ยินแต่ข้างในอะถามไปไบร์ทเขามาตอบว่าไงไบร์ท
เปิดเข้าไปแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่กันไหมก่อนอาจถามก่อนว่า
ใครได้ยินกันไหมได้ยินเสียงชัดไหมตอบไปในห้องหน่อยจ้า โอเคชัด
ชัดเจนค่ะ
โอเค อ่า
ปลา
อ่า เดี๋ยวกันนะ
ไม่ปลาลงมาอีกตอนนี้ปลาอยู่ล่างๆก่อน
อ่าจ้า ตอนนี้คือปลาแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะนำอธิษฐานจิตนะคะ อืม อืม ได้แค่นี้แหละเดี๋ยวหล่น
เป็นปลา
อ่า
ไม่ใช่มีแค่นี้นะ
อ่า
มีเยอะ
มีอีกค่ะเขาเจ้าหน้าที่เขาน่ารักมากเขายกมาให้ด้วย อ่า อืมฮึ อ่า อ่า ปึ๊บ อืม นำอธิษฐานจิต อืม
เริ่มเลยนะครับ
อ่า
เริ่มมาเริ่มสะดวก
อ๋อ เอาเลิกสะดวกก็ได้อาจารย์ 54
54นะแล้วก็ พอดีแล้วก็หาจุดปล่อยกันเลย
อ่ะ จ้ะโอเคอธิษฐานจิตก่อนอาจารย์เข้ามา
นำกล่าวนะครับ
อาจารย์ไม่เข้าก่อนอ่ะได้ยินชัดโอเคอ่ะ พูดตามได้เลยนะคะ
อันธรรมยังพุทธะภะคะวะโต ปภาคณมการังกโรมาเต นะโมติสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กล่าวตามผมนะพุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชวันโต
มหาเตชวันโต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บูชาพระพุทธเจ้า
บูชาพระพุทธเจ้า
ขอให้มีเดช
ขอให้มีเดช
มีอำนาจ
มีอำนาจ
มีวาสนา
มีวาสนา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
ข้าพเจ้า บูชาพระธรรม
บูชาพระธรรม
ขอให้มีปัญญา
ขอให้มีปัญญา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภคะ
มหาโภคะ
วะโห
วะโห
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บูชาพระสงฆ์
บูชาพระสงฆ์
ขอให้มีโภคทรัพย์สมบัติ
ขอให้มีโภคทรัพย์สมบัติ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินาสกาเรนะ
พุทธัง
พุทธัง
ธัมมัง
ธัมมัง
สังฆัง
สังฆัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ข้าพเจ้าขอนอบน้อมถึง
ข้าพเจ้าขอนอบน้อมถึง
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระสงฆ์เจ้า
พระสงฆ์เจ้า
อีกทั้งคุณมารดาบิดา
อีกทั้งคุณมารดาบิดา
คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์
คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์
คุณทานบารมี
คุณทานบารมี
ศีลบารมี
ศีลบารมี
เนกขัมมะบารมี
เนกขัมมะบารมี
ปัญญาบารมี
ปัญญาบารมี
วิริยะบารมี
วิริยะบารมี
ขันติบารมี
ขันติบารมี
สัจจะบารมี
สัจจะบารมี
อธิษฐานบารมี
อธิษฐานบารมี
เมตตาบารมี
เมตตาบารมี
อุเบกขาบารมี
อุเบกขาบารมี
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ
ตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ
หมื่นชาติแสนชาติก็ดี
หมื่นชาติแสนชาติก็ดี
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
ตั้งแต่เล็กแต่น้อย
ตั้งแต่เล็กแต่น้อย
จะระลึกได้ก็ดีไม่ระลึกได้ก็ดี
จะระลึกได้ก็ดีมิระลึกได้ก็ดี
ขอคุณบารมีทั้งหลายเหล่านั้น
ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้สิ้นสรรพภัย
ศัตรูใดๆ
ศัตรูใดๆ
อย่ามาพ้องพาน
อย่ามาพ้องผ่าน
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
อาเวลา
อเวลา
อัพยาปชา
อัพยาปัชชา
อานีคา
อานิคา
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปาริหารันตุ
ปาริหารันตุ
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ปลาทั้งหลายเหล่านี้
ปลาทั้งหลายเหล่านี้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น
ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้สิ้นสรรพภัย
ศัตรูใดๆ
ศัตรูใด
อย่ามาพ้องพาน
ๆอย่ามาพ้องพาน
ให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
ให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
ในกาลปัจจุบันนี้เถิด
ในกาลปัจจุบันนี้เทอญ
นิพพานปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุอากาศพอดีเลย
เวลานี้ ได้ 5 9 4นะครับ
พอดีเลยค่ะ
ครับ
ค่ะสาธุ
ครับ
ได้เลย ช่วยกันจับกันนี่กระเป๋าวางไว้ข้างบนก่อนก็ได้ระวังมันจะหล่น เดี๋ยวมันหล่นไปโทรศัพท์ระวังนะ สาธุสาธุสาธุค่ะ ต่อ เอาเลย นี่เดี๋ยวนะนี่ขอเห็นปลาดุกหน่อย
เดี๋ยวผมถือกล้องมาถือกล้องมาพี่มาพี่มาพี่มา
อาจารย์ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวอาจารย์ระวังเดี๋ยวอาจารย์หล่น
โอเคสักครู่นะสักครู่นะเดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งปล่อยนะผม
อาจารย์
ขอสลับกล้องมั่งโอเคสลับกล้องมั่งผมเป็นกล้องมั่งปล่อยเลยจ้า โมนาบุญนะครับโมนาบุญนะครับ ปล่อยปลาดุกจ้านะครับต่อมา
ไหน
ปล่อยปลาไหล ปล่อยปลาไหล ปล่อยปลาไหล
จ้า พรจ้าสาธุสาธุ
สาธุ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 
สาธุ ค่ะ
สาธุ
ไหล
ต่อมา
หายไปแล้วก็ที่ไหนอีก
เดี๋ยวจะมีข้างบนอีก
แล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
อันนี้
ข้างบนไปยัง
มาอาจารย์มานี่
โอเคต่อมา แม่ไปเลยผมถือให้ถือให้ถือให้พี่กันช่วยกันช่วยกันแกะช่วยกันแกะช่วยกันแกะ
แกะด้วยแกะ อาจารย์น้องมา
มา ช่วยกันแกะช่วยกันแกะ
อาจารย์
มาสลับกันมาตรงนี้ลงมานี่
อย่างนี้เลยอาจารย์น้อง นี่
ขอบคุณครับนี่ตรงนี้นะพี่ว่ายน้ำเป็นนะ โอเค
ร้อง
ว่ายน้ำเป็น
อะไรตกใจ
ไม่ใช่ถุงมันหล่นไปไง
ถุงหล่น อ่ะ
เอามันไหลมา
สาธุ เอามาดูจ้า
น้องขาหลบหน่อย
นั่นแหละไม่เป็นไรปล่อยเลย
ออกเลยอ่ะ
เราเสร็จวันนี้เดี๋ยวเราจะไป
โรงพยาบาลสงฆ์กำลังมา
โรงพยาบาลสงฆ์รามาเนอะครับส่วนที่เป็นในเรื่องเกี่ยวกับว่า การตัดกิจและจะวันนี้
อ่ะ จ้ะ
เกิดเป็นแบบ
สาธุ
ของบริจาคไม่ว่าจะเป็นพวกโรง เสื้อผ้าเด็กใช้แล้วของเด็กใช้แล้วอะไรก็บริจาคกัน เดี๋ยวนัดกันอีกวันนะครับวันนี้ขอถามคุณก่อนครับดูแลกันแล้วกันนะครับ
สาธุ ค่ะสาธุค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวถ้าจะไปนู่นรวมกันไป
บ๊ายบาย
อ่ะจบก่อนเดี๋ยวส่งให้ใหม่ วันนี้
อุ้ยไวมาก
จบแค่นี้นะคะเดี๋ยวไปโรงพยาบาลรามาเดี๋ยวจะส่งใหม่โอเค
สวยด้วย
ก็ไปโรงพยาบาลรามากับโรงพยาบาลสงฆ์จะ ไอ้นี่ใหม่
จบกันเพื่อ
จบกันที่เรือนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะสาธุ